อายุเริ่มเข้าเลข 4แล้วทำไมรู้สึกว่าน้องสาวแห้งแสบร้อนไม่มีอารมณ์เลยคะ
เกิดจากการขาดฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนนั่นเองค่ะ ปกติแล้วเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนจะช่วยให้เราเนี่ยหลั่งน้ำหล่อลื่นหรือว่าเยื่อเมือกนะคะ บริเวณจุดซ่อนเร้นออกมา เพื่อที่จะปรับสมดุลทั้ง pH ให้ balance ในบริเวณนั้น และก็ปรับสมดุลของจุลินทรีย์ ให้น้องสาวของเรามีสุขภาพที่ดีค่ะ แต่ว่าถ้าเราขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนไปแล้วเนี่ยนอกจากผนังบริเวณจุดซ่อนเร้นของเราจะบางลงทำให้มีการตกขาวติดเชื้อได้ง่าย แล้วน้ำหล่อลื่นก็ยังลดลงอีกค่ะทำให้เราเจ็บแสบร้อนและยิ่งทำกิจกรรมกับสามีเนี่ยบางคนถึงขั้นกลัวสามีเลยค่ะ
แก้ยังไงได้บ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะใช้ KY เจลหรือว่าเจลหล่อลื่นค่ะ อย่างที่ 2 ถ้ารู้สึกไม่ดีขึ้นหรือว่าเป็นหนักอะค่ะแนะนำปรึกษาคุณหมอ คุณหมออาจจะพิจารณาให้ฮอร์โมนทดแทนค่ะ เช่น แบบกิน แบบฉีด แบบเจล หรือว่าวงแหวนเฉพาะที่ ส่วนอย่างที่ 3 ถ้าเราจะบำรุงเองแล้วค่ะ แนะนำทานอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจน ไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยเป็นเอสโตรเจนธรรมชาติจากพืชนะคะ ที่มีสูตรโครงสร้างแล้วก็การออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนที่เรามีในร่างกาย เน้นพวกถั่วเหลืองค่ะ จะมีสารที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวน อันนี้เป็นไฟโตเอสโตรเจนที่มีฤทธิ์ที่ชัดเจน แล้วก็มีการศึกษาวิจัยชัดเจนในเรื่องของผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน หรือว่าวัยทอง หรือแม้จะยังไม่ถึงวัยนี้นะคะ คนที่ผ่าตัดมดลูก รังไข่ คุณแม่ให้นมบุตรนะคะ หรือว่าคุณแม่หลังคลอด ก็มีภาวะฮอร์โมนไม่สมดุล รวมไปถึงคนที่อายุเข้าเลข4อะค่ะ อันนี้ก็จะมีอาการเหมือนกัน เพราะว่าเขาเรียกว่า perimenopause เป็นภาวะที่ใกล้เข้าสู่วัยทองหรือวัยหมดประจำเดือนค่ะ
มีอาหารเสริมแนะนำไหมคะ
นี่เลยค่ะดีเน่ฟลาโวพลัสสารสกัดธรรมชาติรวม 6 ชนิด โดยเฉพาะสารสกัดถั่วเหลือง อันนี้นำเข้าจากสเปนนะคะ เป็นแบรนด์ลิขสิทธิ์โซเจน ที่มีงานศึกษาวิจัยสูงถึง 7 งานวิจัย แล้วก็ยังมีสารสกัดอื่น ๆ ที่เหมาะกับผู้หญิงอย่างเรา ๆ ด้วยค่ะ เช่นสารสกัดจากโสมตังกุย สารสกัดจากแปะก๊วยงาดำ สารสกัดจากแครนเบอรี่ที่มาช่วยเรื่องการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ รวมไปถึงอินูลินพรีไบโอติกที่ช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ทั้งทางเดินอาหารและลำไส้รวมไปถึงบริเวณน้องสาวหรือว่าจุดซ่อนเร้นของเรานั่นเองค่ะ 1 ขวดนะคะมี 30 แคปซูล ทานได้ 1 เดือน ทานเพียงแค่วันละ 1 แคปซูลนะคะ หลังอาหารมื้อที่สะดวกได้เลย ใครอยากรู้ว่าทานแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้าง จิ้มที่ตะกร้าสีเหลืองอ่านดูรีวิวฉ่ำๆได้เลยนะคะ ทั้งนี้ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะคะ